ส่วนที่จังหวัดสงขลา จังหวัดตรัง และจังหวัดพัทลุงนะครับ ก็ได้ประกอบพิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เช่นเดียวกันครับ นายสมนึกพรหมเขียวผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาได้อัญเชิญขันสาครบรรจุน้ำศักดิ์สิทธิ์จากรถบุษบกไปยังพระอุโบสถวัดชัยมงคลพระอารามหลวงตำบลบ่อยางอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาเพื่อประกอบพิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์โดยมีพระราชเวทวรเวทีเจ้าคณะจังหวัดสงขลาวัดโคกสมานคุณพระอารามหลวงเป็นประธานฝ่ายสงฆ์โดยผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาจุดเทียนมหามงคลเทียนทำน้ำมนต์หน้าพระสงฆ์และเทียนนวหารคุณพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์จากนั้นเจ้าหน้าที่นิมนต์พระสงฆ์เถราจารย์และพระสวดภานวานขึ้นอาสนะสงฆ์ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาจุดเทียนทองเทียนเงินและธูปเทียนหน้าเตียงพระสวดภานวานเจ้าหน้าที่อาราธนาพระสงฆ์ สวดภานวานพระสงฆ์เถราจารย์และพระสงฆ์สวดภานวานจะได้ผลัดเปลี่ยนกันนั่งเจริญจิตตภาวนาอธิษฐานจิตและสวดภานวานต่อไปจนเสร็จสิ้นพิธีครับ
ส่วนที่พระอุโบสถวัดกะพังสุรินทร์พระอารามหลวงจังหวัดตรังนายทรงกฎสว่างวงผู้ว่าราชการจังหวัดตรังได้เป็นประธานฝ่ายคฤหัสถ์สมเด็จพระมหาวชิระมังคลาจารย์เจ้าคณะใหญ่หนใต้ประธานสงฆ์ในพิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์พร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดตรังข้าราชการทุกหมู่เหล่าศาลตุลาการทหารตำรวจองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นภาคเอกชนและประสงค์นิกรชาวจังหวัดตรังเข้าร่วมเมื่อถึงฤกษ์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเก้านาทีประธานสงฆ์จุดเทียนชัยและเทียนพุทธาภิเษกพระสงฆ์สิบรูปเจริญพระพุทธมนต์คาถาจุดเทียนชัยเจ้าหน้าที่ประโคมคล้องชัยเจ้าหน้าที่อาราธนาพระปริตพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดตรังจุดเทียนมหามงคลแล้วก็มีการ นำเทียนค่ะมาทำน้ำมนต์หน้าพระสงฆ์และก็เทียนนวหรคุณพระสงฆ์เถราจารย์และพระสงฆ์สวดภานวานจากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดตรังจุดเทียนทองเทียนเงินและธูปหน้าเตียงพระสวดภานวานนั่งเจริญจิตตภาวนาอธิษฐานจิตและสวดภานวานค่ะ
และที่บริเวณพระอุโบสถวัดคูหาสวรรค์พระอารามหลวงอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงนางนิสากรวิสิตสรอาจผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงเป็นประธานในพิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์จำนวนสามแห่งคือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์วัดพระบรมธาตุเขียนบางแก้ว ขออภัยครับ ที่วัดพระบรมธาตุเจดีย์เขียนบางแก้ว บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์วัดดอนศาลา และถ้ำน้ำศักดิ์สิทธิ์บนหุบเขาชัยบุรี เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดพัทลุง ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดพัทลุง รองผู้ว่าราชการจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ทหาร ตำรวจ กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ภาคเอกชน และประชาชนเข้าร่วมในพิธี และในวันนี้มีพิธีเวียนเทียนสมโภชน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ เมื่อเสร็จสิ้นพิธีแล้ว ผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุง ได้อัญเชิญน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ขึ้นประจำรถบุษบกเคลื่อนขบวนไปยังศาลากลางจังหวัดพัทลุง เพื่อนำน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ไปเก็บรักษาไว้ ณ ห้องจวนผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุง ก่อนอัญเชิญไปยังกระทรวงมหาดไทยต่อไปครับ